ซูเปอร์ซัลโว 4 คู่สี่สนามในค่ำคืนนี้นะครับอยู่ผมครับเสือซัลโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสือซัลโวนะครับวันนี้เรามี 4 คู่สี่สนามครับที่น่าติดตามและห้ามพลาดเราดูกันว่าใครจะเฉียบกันหรือว่าใครจะเหนือกว่ากันนะสำหรับวันนี้ก็คู่ที่1ครับเป็นกันที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันสำหรับคู่นี้ครับไม่ได้เชียร์ที่เจ้าบ้านได้เลยอย่างแมนซิตี้มองว่าในค่ำคืนนี้มีโอกาสเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้สูงมากครับอย่างน้อยๆ1ประตูครับไปตามหาประตูที่2ได้เลยครับเลือกเชียร์ที่แมนซิตี้ครับคู่ที่2ครับเป็นที่ในศึกคัลโช่เซเรียอาอิตาเลียคู่ระหว่างโตริโน่ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนาโปลีนะครับสำหรับในคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนครับอย่างนาโปลีมองว่าในค่ำคืนนี้มีโอกาสบุกมาเก็บ3แต้มได้สูงมากครับเลือกเชียร์ที่นาโปลีครับคู่ที่3ครับเป็นที่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับพบกับทางด้านของคิโรนานะครับสำหรับในคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่นะครับอย่างบาร์เซโลนาเลยคู่ที่4ครับไปกันที่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเลออาฟสำหรับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับมองว่าในค่ำคืนนี้ด้วยฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับมองว่าในค่ำคืนนี้ครับเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ครับสามารถเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้สูงมากครับอย่างน้อยๆ1ประตูครับไปตามหาประตูที่2ได้เลยครับเลือกเชียร์ที่โอลิมปิกมาร์เซย์ครับฝากด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสือซัลโวนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ